นั่นก่อน เฉือนปลาย
<laughs> สวยไปหมด <laughs> น้องมา น้องกินไข่ลวกไปจะอ้วกออกใช่ไหม บอกสวย <laughs> คนปอกสวย <laughs> น้องจะอ้วกออกใช่ไหม
<laughs> วิธีปอกหน่อไม้นะจ๊ะ แกะหน่อไม้ง่ายๆ จ้ะ
ค่ะ
ตัดก่อนแล้วก็ผ่าเลยจ้ะ เอาผ่าเลย พอเราผ่าแล้วเราก็แกะเลย
เห็นไหม
แกะแบบง่ายๆ มันต้องผ่าตรงกลางด้วยนะ นี่ ถ้าเราแกะไม่เป็นก็แกะไม่ได้กินนะจ๊ะ เออ นี่ นี่ก็ทำง่ายๆ นี่ พี่น้อยนี่ คนสวยด้วย
เออ คนสวยใน
คนสวยในซอย
ถ้าไม่มีคนอื่นจะสวยอยู่คนเดียว
ใช่ ถ้ามีคนอื่นมานี่ไม่สวยเลยนะ
ถ้ามีคนอื่น
เขาบอกว่าสวยในซอยนะ สวยอยู่คนเดียว ถ้ามีคนอื่นมาเสริมนี่ไม่สวยเลย
เออ
นี่ง่ายๆ เลยเพื่อนๆ จ๋า นี่ นี่ได้แล้วนี่ เขาเฉือนตรงนี้แล้วเขาผ่าแล้วเขาก็แกะเลย แกะง่าย
ๆ แล้วถ้าทำอย่างนี้เส้นอีก โอ้ ยิ่งดีใหญ่ เราไม่ใช่คนมีของไม่เป็นไร
นั่นน่ะ ผ่าเลย
เราเป็นคนมีของ
เออ นี่
จะเอาเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นอะไรคุณก็ไปจัดไป
เนี่ย ง่าย ทำง่ายๆ เนาะ เนาะ เห็นไหม เสร็จแล้ว
มันอ่อนทั้งหมดเลย
อ่อนทั้งหมดเลย อันนี้ไปต้ม ต้มแล้วก็จะแกงได้อะไรได้ หน่อไม้กินดีนะจ๊ะ แกงใส่ไก่ก็อร่อย
เดี๋ยวใส่
อันนั้นเปลือกวางไว้นั่นก่อน อันนี้ก็ดูเขาจะแกะ นี่เนี่ยแกะได้ตั้งหลายอันเลย แกะแป๊บเดียวนี่ เสร็จแล้ว
เห็นไหม เรียบร้อยมาก
นี่ เรียบร้อยมากเลย สวยด้วย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อย่างเงี้ย
เขาก็เฉือนเลยนะ เห็นไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ง่ายมากเลยเนี่ย อุ้ย หน่อไม้ก็อ่อนๆ เนาะ ช่วงนี้ฝนตกแล้วหน่อไม้มันขึ้นดีๆ นี่
ดูสิ
อันนี้เราไปต้มแกง ต้มสัก อันนี้เป็นหน่อไม้หวานหรือเปล่าไม่รู้นะ
เออ
หรือจะหน่อไม้อะไร
ไม่รู้หน่อไม้อะไรแล้ว
ถ้าหน่อไม้หวานก็ต้มแค่น้ำเดียว มันจะไม่เฝื่อน อันนี้ไปต้มใส่กระดูกหมูหรือไปต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ อร่อย แล้วแต่คนชอบนะหน่อไม้ แต่เราชอบเหมือนกัน แกงใส่กะทินี่อร่อย
อร่อย อร่อย
แกงกะทิแล้วก็
ตำน้ำพริกกะปิก็อร่อย
ใช่
แกงต้มกระดูกหมูก็อร่อย
ต้มกระดูกหมูก็อร่อย
อร่อยทุกอย่าง
แกะเสร็จแล้วก็ปอก ปอกง่ายๆ จ้ะ เราไม่ต้องใช้เขียงใช้อะไรหรอก เราปอกกระโต๊ะนี่เลย แค่รองถุงแล้วก็ปอกได้แล้ว หั่นได้แล้ว
ดีมีระดับประทับใจ
นั่นแหละ นั่นเห็นไหม ง่ายๆ แกะหน่อไม้ง่ายๆ หั่นง่ายๆ ด้วย
เออ
แต่มีด ง่ายๆ มีดต้องให้คมหน่อยนะ ถ้ามีดไม่คมนี่ก็ไปไม่ได้
ง่ายๆ สไตล์น้อย
ใช่ นี่ เออ ง่ายๆ มากเลยจ้ะ นั่น หั่นจึ๊บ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 เลย
สนุกสนานบานตะไทย
นั่น อุ้ย สวย สวยงาม พี่ก็หั่นได้สวยมากเลย
เยอะแยะตะเปะขาย
เป็นแผ่นๆ เลยนี่ เดี๋ยวเอาไปต้ม ต้มแล้วก็แกง แกงใส่กระดูกหมูหรือแกง 1 2 3 ก็ได้ แกง 1 2 3 คืออะไร แกงเลียงจ้ะ
อ๋อเหรอ
จ้ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ